เงียบ ติดไม้อีก โอ้เอาโอ้ยติดพี่น้องโอ้ย ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม คลิปนี้พามานั่งดูปลาครับ ผมเดินมาดูเริ่มเห็นปลาชะโดครับตัวเล็กๆเริ่มไล่ปลาเล็กปลาใหญ่ไอ้ปลาขาวปลาสร้อยอะไรพวกนี้นะครับก็ เริ่มเยอะขึ้นนะครับน้ำลงเยอะมากก็เลย มานั่งชิวๆนะครับเอาปืนยิงปลามานั่งชิวๆพอดี เพิ่งมาจากฉีดเมื่อวานนะฉีดวัคซีนครับก็เลยพักผ่อนพี่น้องพักผ่อนอยู่บ้านอยู่สวนนี่แหละ ก็เดี๋ยว พานั่งซุ่มกันครับผม บรรยากาศก็จะครึ้มๆนะครับ ลมเย็นลมหนาวด้วยครึ้มด้วย นั่งอยู่โซนๆนี้แหละครับ2 จุด แอบซุ่มไปแอบซุ่มมา จะได้เทสปืนใหม่ด้วยครับ เอามาแล้วพี่น้องผมทำที่ ติดกล้องนะครับติดโทรศัพท์ขาตั้งกล้องแปะไว้ได้ เอาเดี๋ยว นั่งลุ้นกันพี่น้องตรงนี้แหละ ชิวๆครับ พักผ่อนก่อนพี่น้องช่วงนี้ ฉีดวัคซีนมาครับเข็ม2พี่น้อง เอา ตึงยางเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวนั่งอยู่แถวนี้แหละ มันครึ้มพี่น้องมองไม่ค่อยเห็น ปีที่แล้วผมขึ้นไปนั่งบนนู้น แต่ตอนนี้น้ำลงยังไม่ถึงระดับนั้นครับ เราก็เลยนั่งอยู่แถวๆนี้ก่อน เอารอลุ้นกันครับ เห็นแล้วครับพี่น้อง เอาละครับเห็นมีขึ้นอยู่แถวๆนั้นอยู่ แต่ไม่รู้ไซส์แค่ไหนนะครับ น้ำกระเพื่อมกระเพื่อม เป็นตัวเล็ก มองไม่เห็น น้ำมันจะกระเพื่อมปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ยังมองไม่เห็นครับ แดดเริ่มออกหน่อยๆแล้ว น้ำก็เพิ่มก็เพิ่มอยู่ แต่มองไม่เห็น เห็นหางแวบๆเห็นหางแวบๆพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ครับ ตัวพอประมาณอยู่แต่ผม มองไม่เห็น เห็นหลังอยู่แวบๆ ปืนก็หนักมาก เอาแล้วครับแดดเริ่มออกแล้วครับ มีแดดออกบ้างครึ้มบ้าง ก็เกือบจะเที่ยงแล้วนะครับ มีไล่ปลาน้อยอยู่ครับแต่ว่า อาจจะเป็นไซส์เล็ก แดดออกพอมองเห็นชัดหน่อยครับ เห็นน้ำกระเพื่อมกระเพื่อมอยู่ฝั่งนี้พี่น้อง แต่ยังมองไม่เห็นปลา ไม่รู้ไซส์ไหนแต่น้ำกระเพื่อมกระเพื่อม ยังมองไม่ชัด ปีที่แล้วผมก็นั่งบนไม้นั่นแหละ แดดออกครับ โอ้ เห็นแบบครับ เงียบ เงียบกริบ กิ่งไม้มันเยอะพี่น้อง ไม่มีอะไรกระตกกระตาก ติดไม้อีก เอาโอ้ยติดพี่น้องโอ้ย ปาด คือนิ่งเงียบนึกว่าไม่โดน เอาละครับพี่น้องเดี๋ยว รูดมือเลยครับ กริบโอ้โหแบบไหนเนี่ย เดี๋ยวผมตั้งกล้องก่อนพี่น้อง ถอดกล้องตั้งออกก่อน เอาพี่น้องได้ตื่นเต้นเฉยครับ ผมนึกว่าไม่โดนเดี๋ยวให้ดูช่องที่ผมยิงเข้าไปนะครับมันแคบมาก เดี๋ยวจะซูมตามให้ดูนะ จนผมว่ามัน ไม่มีกระโตกกระตากอะไรเลยเนี่ยทำไม เดี๋ยวนะครับให้ดูตามรอยเชือกเลยครับ นี่ครับ โอ้โห เดี๋ยวนะใส่น่าจะใหญ่อยู่ครับผมให้ดูรอยเชือกก่อนรูดมือ เดี๋ยวนะ เป็นการพิสูจน์ ช่องที่เรายิงด้วยครับมันแคบมาก นี่ครับผมยิงผ่านช่องตัวนี้ไปเลยครับนี่ เห็นเชือกไหมครับ ซูมตามเข้าไปเลยครับ คือช่องที่ผมยิง เห็นไหมครับ ปลาน่าจะโดนจุดสำคัญแหละครับเห็นหางแวบๆมันดิ้นไม่ค่อยได้ อ้าวเดี๋ยวโอ้ นั่นครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นชะโดหรือช่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูกันพี่น้อง ผมไปหาไม้ก่อน หาไม้มาเหยียบตรงนี้ลงไปก่อนครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆเลยเอาให้มันได้ดูถึงความภูมิใจนะครับ <laughs> จริงๆผมนึกว่าไม่โดนครับมันช่อง น้อยมากเดี๋ยวหาไม้มาเหยียบตรงนี้ก่อนพี่น้อง มาแล้วครับได้ไม้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะพาลงไปดู มันเป็นป่าอะไร แล้วเราไปในแนวไหนครับ เป็นการทดลองปืนครั้งแรกครับ โอ้ จริงๆน้ำยังไม่ลดเท่าระดับที่ผมยิงทุกปีนะครับ ชึบ ค่อนข้างยากพี่น้องเวลายิงในป่าไผ่ ยากทุกอย่างครับ ยิงก็ยากโดนปลาก็เอายาก นี่ครับช่อง ผ่านช่องเล็กมาก เดี๋ยวกำลังมองหาปลาก่อนครับ ไม่ใช่ หลุดไปแล้วบ่ คือเงียบพี่น้อง อยู่ครับ ตายแล้วมั่ง นิ่งแล้วครับ ปลาอะไรพี่น้องช่อนหรือชะโดครับ เป็นแทนแทนแทนเป็น ช่อนครับใช่ชะโดตัวใหญ่อยู่ โอ้ นี่ครับ ช่อนปลาช่อนตัวใหญ่ตัวใหญ่ เกาะ ตัวใหญ่อยู่ครับเดี๋ยว ปลาช่อนครับ นี่ เอาเดี๋ยวเอาโอ้ ดูครับอ๋อโดนตรงกลางครับช่วงกลางกลาง อ่ะ โอเคเห็นแล้วครับเดี๋ยวผม ไปตั้งกล้องไว้ข้างบนเดี๋ยวเอาปลาขึ้นก่อนครับ ไปแล้วพี่น้องไปเอาปลาแล้ว ที่เราได้เห็น ปัญหาเกิดพี่น้อง ลูกดอกครับ ลูกดอกมันจะไปแทงโดนไปโดนไม้ไผ่ด้านล่างครับ ติดแงกเลยครับ ป๊าด ไม่ต้องไปเอาอะไรมาตัดแล้วพี่น้องจะได้ดูตัวปลาตัวอ้วนมาก หาอะไรมาตัดกันครับ มาแล้วครับกรรไกรพี่น้อง กรรไกรกับไม้เสียบปากปลา ผมต้องเอาปลาขึ้นมาก่อนครับ เดี๋ยวผมจะตัดเชือกแล้วก็มัดกับต้นไผ่ไว้ครับเอาไว้น้ำลดค่อยลงไปเอาลูกดอกเพราะว่า เสียดายลูกดอกครับ ติด โดนต้นไผ่ข้างล่าง ก็จะยากอย่างนี้แหละพี่น้อง ปลาไผ่มันจะยากแบบนี้แหละ ครับ ประมาณโลหนึ่งครับ พี่น้อง เดี๋ยวค่อยเอาไปชั่งดูครับตอนท้ายถึงโลไหมผมว่า น่าจะถึงนะครับไม่ถึงก็ใกล้เคียง นี่ เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ ว่าผมมัดโทรศัพท์ยังไงครับถึงได้เห็นภาพแบบนี้ เอาละครับจะพามาดูนะครับว่าผมใส่โทรศัพท์ยังไงนะถึงได้ยิงได้ประมาณนี้ ก็จริงๆผมก็พลิกแพลงจากไอ้ ที่ผมมีอยู่นั่นแหละขาตั้งกล้องอะไรนะครับอันเก่าบ้างอันใหม่บ้างปะปนก็ทำยังไงให้ง่ายที่สุด นะครับผมอันนี้ผมจะใช้จริงๆผมจะใช้เครื่องที่ผมถืออยู่นะครับ เนี่ยผมก็จะ ประมาณนี้แหละครับผม เวลาผมยิงผมจะต้อง มองลอดช่องนะครับช่องข้างล่างตรงนี้ครับไปที่ปลายปืน ก็คือค่อนข้างจะยากนิดนึงครับเพราะพื้นที่มันแคบแต่ก็ นั่นแหละครับ เราก็จะได้เล็ง ก็คือเอาแบบง่ายๆที่ผมพอมีแล้วผมก็ประยุกต์เอาครับ ให้เป็นขาตั้งกล้องเก่านะครับ ผมใช้อันหนึ่งมันมีพังผมก็เอามาแล้วก็ สกรูจับข้างตัวนี้ไว้ครับ ผมจะใช้ยาง เวลาผมยิงเนาะมันจริงๆถ้าแบบเราไม่รีบเกินไปเราก็สามารถซูม ดูปลาเห็นปลาเห็นปืนอยู่ตลอดเวลาครับคือเราสามารถ ทำอะไรในหน้าจอนี้ได้ นะครับที่ผมคิดไว้นะก็คือทำยังไงให้มันง่าย ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง เนี่ยผมต้องตัดมาครับเห็นไหม ผมต้องตัดมา เสียดายลูกดอกครับ มันยากอย่างนี้ครับเวลาเรายิงตามป่าไผ่น้ำลึกๆเสียดายลูกดอกเราก็ต้องตัดเชือกมัดไว้น้ำลดน้ำลงค่อยลงไปเอาครับผม นี่ครับก็คือ พลิกแพลงเอาพี่น้องใคร สนใจปืนรุ่นนี้หรือแบบอย่างนี้ที่ผมใช้เนี่ย ก็ ติดต่อทาง Facebook ตามเบอร์โทรได้เลยนะครับ อันนี้ผมขึ้นไว้ให้นะเพราะว่าเขาส่งปืนมาให้ผมเพิ่งได้ยิงครับเพิ่งได้ยิงเพิ่งได้ test ก็ ลูกดอกก็ไม่ได้ test หรอกครับลองใส่แล้วก็ ยิงเอาเลยครับ ตำแหน่งที่ผมยิงโดนนะครับ ตรงนี้ซึ่ง มันใกล้เคียงมากเพราะผมมองเห็นปลาอยู่แค่ประมาณช่วงนี้เองครับ ดังนั้นจะบังต้นไผ่ ครับผมซึ่งผมคิดว่ามันมีโอกาสน้อยมาก จนเพราะว่าทำไมเงียบกริบ โดนแล้วเหมือนทะลุไปแบบ ปลาก็อาจจะไม่รู้สึกเลยนะมั้งครับมันเงียบกริบ จนแต่ว่าจะดึงมาเอามีดิ้นสะบัด นี่ครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ นะพี่น้องมันก็อ้วนนะมันตับเลย สัก อาจจะถึงโลนะถ้าไม่ถึงก็ใกล้เคียงนิดนึงพี่น้องแต่มันอ้วนมากเดี๋ยว เราจะไปชั่งดูครับ ไปชั่งดูว่าถึงโลให้ไหม นี่ครับ ประมาณนี้พี่น้องมีอยู่สองกระบอกครับแต่อีกกระบอกหนึ่ง ยังไม่ได้ ทดลองนะครับแต่อันนี้หนักมากครับกระบอกนี้หนักมากยอมรับว่าหนักมากครับ โอ้คือแบบถือนี่ก็ พาดไว้ครับ พอเห็นปลาก็ค่อยยกค่อยๆ ขยับตัวเอา เดี๋ยวเราจะไปชั่งปลาดูครับว่า น้ำหนักเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวไปกันครับผม มาแล้วครับเดี๋ยวเราจะมาชั่งดูกันครับ ปลา1 กิโลเป๊ะ นี่ครับ เขียงนิดๆย้อน ใบไม้กับกิ่งไม้นี่ครับ1 กิโลพอดีเลยครับผม นี่ครับ ได้ครับเปิดประเดิม นะครับครั้งแรกก็เก็บไซโลไปพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวส่งผลงานให้เจ้าของปืนดูด้วยครับผม โอเคคลิปนี้แค่นี้แหละครับผมเดี๋ยว จะรอลุ้นหมายต่อไปพี่น้อง